ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็จะพามาเช็ค VIOS พร้อมขายนะครับว่ามีคันไหนอะไรกันบ้างคันไหนยังไม่ติดจองคันไหนติดจองแล้วนะครับช่องนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับอัปเดตในส่วนของ Eco Car VIOS เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับทุกรุ่นทุกสไตล์ ราคาผ่อนนะครับอยู่ที่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ครับนะครับ ห้าพัน หกพัน แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ไมล์แล้วแต่ปีไปนะครับใครที่ตามหารถไว้ใช้งานราคาถูกๆนะครับผมแนะนำช่องนี้เลยฝากกดติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะผมก็เพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่มานะครับก็มีรถไว้ใช้งานมันดีตรงไหนครับไม่ต้องขับตากแดดตากฝนนะครับปลอดภัยกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับลูกเมียก็ไม่ต้องไปโรงเรียนแบบตากแดดตากฝนนะปลอดภัยแน่นอนนะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับจะผมให้ดูก่อนนะครับรถผมเป็นเอเคอร์ นะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของ VIOS นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับว่าคันไหนขายไปแล้วคันไหนยังไม่ขายชอบคันไหนป้ายทะเบียนคันไหนแคปแล้วส่งหาผมได้ ทันทีครับมาในส่วนของคันแรกก่อนเลยครับตัวเก้าหน้าทะเบียนเก้าหน้านะครับสี่หนึ่งสามสามป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย หนึ่งจุดห้า ตัวมิดครับราคาดีๆแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับเลขไมล์แสนเดียวนะครับนะแสนกับอีก เจ็ดพัน นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน แล้วได้เป็นตัวมิดด้วยนะครับด้านในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมให้ดูก่อนนี่ครับ ด้านในจะได้เป็นเบาะหนังอย่างนี้เลยนะครับกว้างขวาง นะครับด้านหลังกล้องถอยมีให้ ตัวมิดจะมีในส่วนของกล้องถอยให้นะครับถ้าเป็นตัว เอ็น ที จะไม่มีให้แต่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถไปใช้งานไม่ต้องอะไรมากนะผมแนะนำตัว เอ็น ที นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวมิด นะครับนี่ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอของแท้จากทาง โตโยต้านะครับขนาด สี่จุดสอง นิ้วเนาะนี่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเบาะก็ถือว่าโอเคเลย คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับพับไฟฟ้าตั้งแต่ตัว N อ่าตัว เอ็น ที เลย นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะส่วนคันนี้นะครับป้ายทะเบียนเจ็ดสองหกห้าติดจองแล้วเรียบร้อยไม่ขออนุญาตถ่ายนะครับนะก็บอกว่าติดจองแล้วเรียบร้อยนะขายออนไลน์ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันนี้แล้วกันนะครับส่วนมากรถผมนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ที่ประมูลมานะครับรถพวกนี้มันดียังไงครับดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอน นะหมดกังวลเรื่องน้ำมันของเหลวครับขาดนะมีการเข้าศูนย์ทุกระยะ คันนี้ก็ถือว่าสวยนะแต่น่าจะติดจองนะครับสามหนึ่งศูนย์แปดไม่ขออนุญาตถ่ายนะครับมาอีกคันนึงแล้วกันนะครับคันนี้ยังไม่ติดจอง นะครับนะสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ราคาดีๆ นะครับราคาดีๆแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับซื้อสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องไปทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แสนกับอีก เจ็ดพัน นะครับถ้าเทียบกับปีแล้วโคตรน้อย สา แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พี่ นะครับนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กับป้ายทะเบียนครับ เจ็ดกมเจ็ดสามเก้าศูนย์ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่ได้มีเฉพาะตัว Vios นะครับยาริสผมก็มีทั้งตัว เอ ที ตัว Hatchback นะครับตัว ห้า ประตูตัวซีดานนะครับเข้ามาเยอะแยะมากมายแน่นอน นะครับเดี๋ยวผมแนะนำคันนี้แล้วกันนะครับคันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่น นะครับคันคันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นครับนะโตโยต้า Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน พี่ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายทะเบียนก่อน นี่ครับเจ็ดสองแปดหก นะครับหน้าเจ็ดสองแปดหกตัวมิดจะได้ในส่วนของกล้องถอยแต่คันนี้เพิ่มเติมมาคือ ด้านหน้านะครับรถล็อกไม่เป็นไรนะครับด้านหน้าได้ส่วนในของกล้องบันทึกด้านหน้านะครับลูกค้าคนเก่าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับรถมายังไงขายไปอย่างนั้นครับไม่ถอดออก นะครับผมไม่ถอดออกก็ใครไวกว่าได้ก่อนนะเดี๋ยวผมจุบโฉมให้ในส่วนของยาริสละกัน ครับคันนี้ลงล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับโคตรสวยนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะครับ สี่แสนเก้าพัน พี่นะครับไม่แค่ สี่หมื่น โอ้โหนะเทียบกับปีแล้วโคตรน้อย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสนเก้าพัน ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตู นะครับก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ในส่วนของ City นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว V ก็มีให้คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า นะครับ ไม่แสนสี่นะเอาไปใช้งานไหมตัวซีดานนะสี่ประตู นะครับแล้วก็ตัวแฮชแบ็กก็มีให้เหมือนกันคันสีขาวตัวนี้เลยสเกิร์ตรอบคัน นะครับแล้วสเกิร์ตรอบคันสำหรับคันนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ อ่า หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับรถปี ยี่สิบสอง เลขไมล์แสนหกนะครับเอาไปใช้งานกันครับพี่ สำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะและที่สำคัญนะครับในส่วนของโอ้โหสีเทาดำ สีหายากและขายดีครับสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V นะครับเป็นตัว City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เนาะราคา สามเก้าเก้า ปี ยี่สิบ เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่น เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นถือว่าสวยนะ ใครได้ไปยังไงก็คุ้มครับเดี๋ยวผมพาไปจบในส่วนของ Vios อีกคันหนึ่ง ละกันนะครับ Vios อีกคันหนึ่งละกันนะครับวันนี้อาจจะถ่ายโฉบนิดนึงนะครับ มาจะอยากให้กดติดตามไว้นะครับช่องนี้บอกเลยว่าอัปเดตไวสุดนะครับเรื่องคุณภาพรถเรื่องความชัดเจนครับแมนน้อยนี่ชัดเจนสุดแล้วนะครับมามาในส่วนของราคาถูกๆสำหรับคันนี้ครับ หนึ่งจุดห้า ตัว E ครับปี สิบแปด เลขไมล์ สองแสนสอง แต่ราคาโอ้โหนั้นเล้าใจสุดครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ป้ายทะเบียนแคปแล้วส่งหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับห้าหกสามสี่ นะครับนะห้าหกสามสี่อยากดูด้านในกันไหมเดี๋ยวผมพาดูนะครับเป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ปี สิบแปด นะครับสองแปดเก้านะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวผ่อนเผลอๆเนี่ยเครดิตดีนะครับผ่อน สี่พัน ด้วยซ้ำ มาครับนี่เลย เบาะครับนะสวยๆไม่ขาดไม่ยุบตัวนะและด้านหลังครับโคตรสวยมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วนะครับสองตำแหน่งกล้องถอยไม่มีไปติดตั้งเพิ่มได้ นะครับแต่ในส่วนของด้านหน้าครับคอนโซลครับสี rose gold โอ้โหนะครับ นี่ ไม่ขาดไม่ยุบตัวใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับรีบติดต่อหาผมได้ด่วนๆนะครับอีโคคาร์ผมมีให้เลือกนะครับรวมทุกแบรนด์ทุกสไตล์นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมมีให้เลือกมากกว่าสองร้อยคัน แต่รถที่นี่ผมมีกว่าห้าร้อยคันนะครับรวมทั้งกระบะแล้วก็ เอส ยู วี พี พี วี ด้วยนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่แบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ